หลังหน่อยวะ
ก็ดีโปหลังเลย ว่าปลาแบทแรงดี แรงดีเฉพาะช่วงต้น
มันปื๊ดดีนะ
ตุ๊บเอ้ยโดนปลาอะไรวะปลาแบทแน่เลยเนี่ย ตามมากัดขนาดนี้ครับเป็นครูเลย มาแล้วตามมาเป็นครูเป็นครูขนาดนี้ ปลาแบท แบทไซส์วัยรุ่นเหมือนเดิมห้าวๆเจอใบหลิวพร้อมสับมีหรือจะอดใจไหวฮะท่านผู้ชม สีเขียวแมลงทับครับ ปลาแบทปลาดาบปลาล่าเหยื่อซูกะลี เอาหมดครับ เก็บไว้ก่อนมี อู้โดนครับแบทใสสวยครับเรียบร้อย ร้อยครับท่านผู้ชมใบหลิวพร้อมสับ นี่ กองไซส์ใหญ่ด้วยครับท่านผู้ชม หลิวพร้อมสับครับ นี่มีคลิปนะฮะ กองผ่านป่าหญ้ามาเลยครับป่าบัวนะครับดูไซส์ ใบหลิวพร้อมสับสีน้ำเงินครับขนาดเก้ากรัมถ่ายภาพนิ่งแล้วก็ปล่อยคืนนะครับ สุดยอด โดนอีกแล้ว โดนอีกแล้ว แบทครับ
โอ้ปลาแบทเข้าแล้ว ไม่น่าจะมีแล้ว
ใบหลิวพร้อมสับครับ มันออกมาดัก นี่ เรียบร้อยสีเงินเลยสีเขียวแมลงทับ ก็ผ่านหญ้ามาเลยมันตามมาเลย ตามมาโฉบเลยวะ เขียวแมลงทับฮะ โอ้ยโฉบโฉบเลยครับปลายปลายหญ้าครับวิ่งออกมาโฉบเลย เห็นไหมฮะ ตกใจหมดเลยครับ ริวพร้อมสับ ในวันฝนตกครับ ใส่เก็บตัดฉีดได้ครับตัวนี้ใส่ใหญ่ โอ เคครับปล่อยคืนเหมือนเดิมครับ กัดยังโหดเลยครับตัวนี้โคตรเสียดายไม่ได้ไม่รู้ได้คลิปหรือเปล่านะฮะ รอยเดิมนะครับตรงไอ้ ปลายป่าหญ้านะครับพุ่งออกมานะครับ ตัวนี้น่าไซส์ โลได้ครับโล โลนิดๆครับโลสามโลสี่นะครับ กัดใบหลิวพร้อมสับครับอืมตึงโคตรตึง อย่างโหด รู้ตามมาจากไหนครับ มากัดปลาปลายปากกาครับบุบทีเดียว ดูไซส์ หาภาพนิ่งก่อน